พี่น้องรับคำสอน YouTube ชื่อว่า New Hope Thai หรือว่า Instagram ชื่อว่า Pastor Lao TikTok อาจารย์หมอวรุณ ขอทักทายมาจากที่ Bryce Canyon ยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกและสิบเจ็ดบอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่างผมเชื่อว่าหลังจากพี่น้องฟังคำสอนนี้นะครับพี่น้องจะพรักพร้อมและสามารถทำการดีทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับพบกันในคำสอนครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องครับอยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้พี่น้องเป็นสาวกของพระเยซูซึ่งมีชีวิตที่ยกคนอื่นขึ้นหนุนใจคนอื่นอธิษฐานคนอื่นอยู่เสมอแทนที่จะเหยียบคนอื่นลงกดคนอื่นลงหรือทำร้ายคนอื่นด้วยคำนินทาว่ากล่าวหรือหาเรื่องจับผิดในหนังสือหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดบอกว่าเพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้นตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่ให้เราเป็นคนที่หนุนใจคนอื่นเสริมสร้างชีวิตของคนอื่นดีไหมครับแทนที่เราจะกดคนอื่นลง มีเวลามากมายในชีวิตในโลกนี้ซึ่งคนบางคนนะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยต้องการให้เรานั้นยืนอยู่ระหว่างเขากับพระเจ้าที่เราจะอธิษฐานเผื่อเขาขณะที่เขากำลังท้อใจผิดหวังหรือรู้สึกเศร้าใจหมดกำลังใจหรือเขาอาจจะ เดินออกนอกทางของพระเจ้าไปทำผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดในชีวิตมันเป็นการง่ายมากเลยนะครับที่เราจะวิจารณ์หาเรื่องจับผิดคนอื่น เอ๊ะทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะเขาควรจะตัดสินใจดีกว่านี้สิเราคงคิดในใจต่อว่าแล้วก็หาเรื่องเขา ที่จริงแล้วคนเหล่านั้นที่เขาทำผิดหรือเขาท้อใจเนี่ยเขาไม่ต้องการคำตัดสินจากเราเขาต้องการความเชื่อจากเราเราใช้วิธีใหม่ดีไหมครับแทนที่จะตัดสินนินทาว่ากล่าวด่าไม่พอใจปฏิเสธเราใช้วิธีใหม่ที่พระเจ้าให้กับเราคืออธิษฐานเผื่อเขาใช้ความเชื่อของเราเป็นพระพรแก่คนอื่นขอพระเจ้าสำแดงความเมตตาต่อพวกเขานำเขากลับเข้ามาในทางของพระเจ้าให้เขาเปิดม่านบังตาออกและเห็นว่าเขากำลังทำผิดอะไรแทนที่เราจะไปต่อว่าเขาโจมตีเขาหาเรื่องเขาเราควรที่จะอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราในพระคริสต์หรือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าอธิษฐานเผื่อเขาถ้าเราอธิษฐานนะครับเราจะช่วยเขาผลักดันเขาออกจากอดีตออกจากความท้อใจ ความหมดกำลังใจและเราจะยกเขาขึ้นไปให้เขาสามารถยืนอยู่บนเท้าของเขาได้อีกและสู้ต่อไปนี่คือชีวิตคริสเตียนชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตแห่งความรักและความเชื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าทำได้เรารักพระเจ้าสุดใจและเรารักพี่น้องและไม่ใช่พี่น้องทุกคนสมบูรณ์แบบทุกคนที่เป็นพี่น้องในพระคริสต์ทำผิดพลาดในชีวิตแทนที่เราจะโจมตีต่อว่านินทาแกล้งเขาเหยียบเขาลง ไล่เขาออกไปหาเรื่องเขาเราควรที่จะรักเขาและอธิษฐานเผื่อเขาหนุนใจเขาต่อไปนี่เป็นวิธีของพระเจ้าพระเจ้ายังทำงั้นกับเราเลยจริงไหมครับมองตัวเองนะครับถ้าพระเจ้าปฏิเสธเราด่าเราที่เราคงแย่เลยป่านนี้คงไม่มีตั๋วไปสวรรค์เพราะพระเจ้าเกลียดเราที่ว่าเราทำบาปเราทำผิดพลาดแต่พระเจ้ารักเรามาตายให้เราพระเจ้ารักเราแม้เรายังทำผิดพลาดและยังจ่ายราคาให้เราเราก็ควรจะทำอย่างนั้นกับคนอื่นเหมือนกันในยากอบบทที่ห้าข้อสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรคคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผลหมายความว่ายังไงครับเราควรจะสารภาพบาปต่อกันถ้าเราทำผิดเราสารภาพแต่ถ้าพี่น้องบางคนยังไม่ได้สารภาพเขายังทำผิดอยู่เราอธิษฐานเผื่อเขาเมื่อเราอธิษฐานคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมคือผู้ที่ได้รับการยกโทษบาปจากพระเยซูคริสต์ได้รับความชอบธรรมจากพระเยซูก็คือผู้ที่เชื่อพระเจ้าจริงๆเป็นคริสเตียนจริงๆคำอธิษฐานมีพลังและเกิดผลมากพี่น้องเหล่านั้นที่อาจจะมีความเจ็บป่วยด้านร่างกายด้านจิตใจจิตวิญญาณด้านอารมณ์หรือด้านการเงินอะไรก็ตามถ้าเราอธิษฐานเผื่อเขาเขาหลุดออกมาจากความบาปเขาหลุดออกมาจากความอ่อนแอหรือความท้อใจหรือความเจ็บป่วยเขาจะมีชีวิตใหม่เห็นไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์หนุนใจว่าเราควรอธิษฐานเผื่อกันและกันอย่าโจมตีกันหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่งบอกว่าเพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมดข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนวิงวอนกอบต่อพระเจ้าอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคนก็คือว่าชีวิตเราแทนที่นินทาด่าว่ากล่าวเหยียบเขาลงด้วยคำพูดหรือหน้าตาค้อนเขาใส่เขาเราควรจะอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเขาเปลี่ยนใจเขาปรับชีวิตของเขาให้ดีขึ้นผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อผมเริ่มคริสตจักรใหม่ๆผมทำสิ่งไม่ถูกเยอะมากมีชาวอเมริกันคนหนึ่งเข้ามาในโบสถ์ชื่อแมรี่โจ ที่จริงเขามองผมแล้วเขาบอกว่าผมเป็นผู้รับใช้ที่ไม่เก่งแทนที่เขาจะโจมตีผมออกจากโบสถ์ผมไปเขานั่งอธิษฐานเผื่อผมนะครับเพราะคำอธิษฐานของแมรี่โจผมเลยได้ไปพบไฟ และนำไฟไปที่ประเทศไทยเห็นไหมครับแทนที่แมรี่โจจะเกลียดผมด่าผมโจมตีดูถูกผมเขาอธิษฐานเผื่อผมทูลขอและก็ขอบคุณพระเจ้าหมายความว่าไงมองส่วนดีของพี่น้องที่เขาทำและขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาดีไหมครับ พระเจ้าคาดหวังอยากจะใช้ชีวิตของพี่น้องให้เป็นเพื่อนกับความเชื่อแทนที่จะเป็นเพื่อนกับการวิจารณ์ว่ากล่าวโจมตีพี่น้องพระเจ้าอยากให้พี่น้องเป็นเพื่อนกับการใช้ความรักและความเชื่อแทนที่จะไปตัดสินคนอื่นหรืออิจฉาคนอื่น เราควรจะเป็นผู้ที่ยกคนอื่นขึ้นหนุนใจคนอื่นเราบอกพี่น้องคนอื่นบอกผมจะอธิษฐานเผื่อคุณดิฉันจะอธิษฐานเผื่อคุณและฉันรักคุณฉันอยากเห็นคุณก้าวหน้าไปเรื่อยๆฉันจะใช้ความเชื่อเพื่อคุณนะความเชื่อของเรานั้น จะนำแสงสว่างเข้าไปในใจของเขาและจะทำให้เขาจุดไฟขึ้นอีกที่จะเดินกับพระเจ้าต่อไปอย่างถูกต้องความเชื่อของพี่น้องนั้นจะทำให้เขาสามารถหลุดออกจากการเสพติดได้หรือจากปัญหาในชีวิตได้ในคริสตจักร New Hope บางทีเรามีสมาชิกเข้ามาใหม่มีปัญหาเรื่องติดบุหรี่ติดเหล้ายากจนมีปัญหาครอบครัวแทนที่ผมจะไปดูถูกเขาไปโจมตีเขาผมอธิษฐานหนุนใจ และใช้ความเชื่อเพราะความเชื่อของเรานั้นพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราและผลักดันคนเหล่านั้นไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิตของเขาเราจะพบความจริงอันหนึ่งว่าเมื่อเราช่วยคนอื่นที่กำลังมีความต้องการในชีวิตไม่ว่าเขาจะทราบหรือเปล่าก็ตามเราช่วยเขาโดยหนุนใจเขายกเขาขึ้นอธิษฐานเผื่อเขานะครับพระเจ้าจะจ่ายคืนให้แก่เรา อวยพรเราอย่างไม่มีความจำกัดพระเจ้าจะยกเราสูงขึ้นเช่นกันเพราะเราหว่านสิ่งใดเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้าบอกว่าอย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลายคำเลวร้ายนี่รวมถึงคำวิจารณ์คำต่อว่าและคำนินทาและคำหยาบคายแต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินต่อไปนี้เราจะเป็นคริสเตียนที่ใช้ปากเราอธิษฐานเพื่อคนอื่นหนุนใจเสริมสร้างคนอื่นดีไหมครับเราจะไม่โจมตีไม่วิจารณ์ไม่นินทาว่ากล่าวไม่ใส่ร้ายใคร ไม่หาเรื่องใคร ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าบอกว่าและขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีคือพอเรามาเจอกันนะครับแทนที่เราจะหาเรื่องกันจับผิดกันเราควรจะปลุกใจกัน ให้ดำเนินชีวิตที่ความรักและทำการดีผมอยากหนุนใจนี่ผมอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วผมก็คุยกับพี่น้องที่สวิสเขากำลังสร้างคริสตจักรด้วยกันผมบอกว่าขอให้บรรยากาศในคริสตจักรในสวิสเนี่ยเป็นบรรยากาศแห่งการหนุนใจรักกันสามัคคีกันยกย่องกันและกันอธิษฐานเผื่อกันอย่ามีบรรยากาศแห่งการอิจฉากันตีกันเกลียดกันด่ากันเป็นบรรยากาศแห่งการหนุนใจกันผมก็บอกกับพี่น้องอย่างนั้นข้อยี่สิบห้าบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัยแต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ววันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาใกล้เข้ามาแล้ว พระเจ้าบอกหนุนใจกันและกันให้มากๆพี่น้องชีวิตเราเนี่ยก็มีปัญหามากอยู่แล้วมารซาตานพยายามโจมตีเราจริงไหมครับมีคนพยายามแกล้งเราโกงเราด่าเรานินทาเราคนในโลกเต็มไปด้วยความบาปคริสเตียนมาเจอกันแทนที่เราจะมาขย่ำกันเองมากัดกินกันเองเราควรจะหนุนใจกันมากๆและก็อธิษฐานเผื่อกันมากๆชุมชนคริสเตียนเป็นชุมชนแห่งการแสดงความรักความเชื่อและหนุนใจกันดีไหมครับแล้วเรามาพบกันทุกวันอาทิตย์เนี่ยตัดสินใจเรากำลังนั่งรถไฟไปนั่งเรือไปหรือนั่งรถไปจะไปเจอพี่น้องที่โบสถ์นะครับตัดสินใจวันนี้ฉันจะไปเป็นผู้หนุนใจ ฮีบรูบทที่สามข้อสิบสามบอกว่าแต่จงหนุนใจกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่าน มีใจดื้อรั้นไปเพราะการล่อลวงของบาปแปลอีกแบบหนึ่งบอกงี้ฮีบรูบทที่สามข้อสิบสามบอกให้กำลังใจกันทุกวันเมื่อยังมีโอกาสเมื่อมีโอกาสตราบใดที่เรายังมีชีวิตในโลกเรายังไม่ตายจากโลกนี้ไปพอเราพบมีโอกาสให้กำลังใจกันหนุนใจกันถ้าท่านทำเช่นนี้จะไม่มีใครในพวกท่านถูกหลอกโดยบาปและกลายเป็นคนดื้อรั้นถ้าเราอธิษฐานเผื่อกันอยู่เสมอหนุนใจกันอยู่เสมอจะไม่มีใครล้มลงไปในความบาปเพราะว่าเรายกกันขึ้นด้วยคำอธิษฐานผมอยากหนุนใจพี่น้องหลังจากฟังคำหนุนใจนี้แล้วคำสอนนี้แล้วจากพระคัมภีร์เนี่ยต่อไปนี้เราจะหนุนใจกันในบ้านครอบครัวสามีภรรยาลูกๆและในคริสตจักรเราจะหนุนใจกันและกันต่อไปนี้บรรยากาศในคริสตจักรของท่านจะเป็นบรรยากาศแห่งความรักความเชื่อการอธิษฐานหนุนใจยกกันขึ้นเราจะไม่จับผิดกันจำไว้นะครับพี่น้องก็ทำผิดผมก็ทำผิดเราทุกคนมีจุดอ่อนแอในชีวิตแทนที่จะหาเรื่องกันโจมตีกันเราอธิษฐานเผื่อกันดีไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกผมหลายปีมาแล้วบอกว่าเจ้าจงใช้ความเชื่อแต่การใช้ความเชื่อของเจ้าไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองที่จะหางานมีเงินเข้ามามีสุขภาพแข็งแรงหายป่วยแต่ใช้ความเชื่อที่จะช่วยคนอื่นที่เขากำลังตกทุกข์หรือมีปัญหาให้เขาลุกขึ้นมาและมีชัยชนะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำคนมากมายเข้ามาในชีวิตของพวกเราขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถยืนอยู่ในท่ามกลางพระองค์กับพวกเขา และเราจะยืนอยู่ตรงนั้นมองเห็นปัญหาและเราไม่จะวิจารณ์อะไรเราจะอธิษฐานเพื่อคนเหล่านั้นหนุนใจคนเหล่านั้น ขอพระองค์ช่วยพวกเราด้วยที่เราจะมีหัวใจแห่งความเมตตากรุณา และเราจะเป็นผู้ยกผู้อื่นขึ้นด้วยคำอธิษฐานการวิงวอนการขอบพระคุณและด้วยคำหนุนใจ ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนผมเชื่อว่าพี่น้องจะเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติต่อไปนี้คริสตจักรไทย Lao และชนชาวเผ่าจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มคำหนุนใจอธิษฐานเผื่อกันไม่จับผิดกันไม่ค้อนใส่กันนะครับไม่อิจฉากันเราจะรักกันและกันพี่น้องเองที่ทำอย่างนั้นจะได้รับพระพรจากพระเจ้าเพราะพี่น้องเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าคือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองผมเชื่อว่าพี่น้องจะปฏิบัตินะครับผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและอยากเห็นพี่น้องเกิดผลและมีพระพรมากมายในโลกนี้นะครับขอบพระคุณมากครับที่ใช้เวลากับผมพระเจ้าอวยพรครับ ขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนจนจบนะครับผมเชื่อว่าพระบิดาของเราในสวรรค์นั้นภูมิใจพี่น้องที่พี่น้องเป็นผู้ที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและอยากจะทราบสัจธรรมความจริงของพระองค์และพี่น้องจะทำ ตามสิ่งที่พี่น้องเรียนมาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับผมอธิษฐานขอพระเจ้าทรงเปิดสวรรค์เทพระพรเทกำลัง พระคุณและฤทธิเดชให้กับพี่น้องที่พี่น้องจะเป็นผู้ที่เกิดผลเป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องอวยพรครอบครัวลงไปถึงพันชั่วอายุคนนะครับขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้เป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับขอเชิญฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และชุดอื่นๆด้วยนะครับจำไว้นะครับว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นยารักษาโรคและพี่น้องจะสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง